ได้เจ้าใบก็เจ้
ได้ยี่สิบสามใบ
แล้วก็ใต้ดินนำ
กับ ใต้ดินเพิ่นนำเพิ่นได้ประมาณห้าหมื่นกว่านี่ล่ะเพิ่นก็บ่มีเงินหลายเนาะเพิ่นซื้อแบบ
ก็เลย โอ้ บัด ครับ บัดทีนี้ลูกสาวเจ้นี่ก็ได้สามกว่า
ได้สามจ้า
โอ้นะครับ
ลงลงงุ่มลงงุ่มท้องในน้ำนั่นปิงกับกัดขานี่แล้วก็สิมักแปดห้าห้าแปดนี่
อืมแปดห้าห้าแปด
ปิงกัดขา อืม
นะครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้เจเพ่งนะครับได้มาขอโชคอยู่ที่หลวง หลวงปู่หลวงปู่ดม
หลวงปู่
หลวงปู่อุดมเฮา
อุดมเฮา
เออหลวงปู่อุดมประจำหมู่บ้านที่
ครับ
อืม
คุ้มครอง
งวดวังก่อนเขาเพิ่นมาขอเพิ่นได้เท่าใดก็วังก่อน
เพิ่นได้ สี่หกหกสี่วะ
แล้วลอตเตอรี่เจ้าใบ
ได้ยี่สิบสามใบ
ยี่สิบสามใบแล้วก็ใต้ดินพร้อม
จ้า
มื้อนี้ก็เลยสิมาขอต่อเลยครับท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับถ้าได้เข้ามาแล้วก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับวันนี้เจ๊เพ่งนะครับจะมาขอแล้วก็สิถามความฝันเจ๊เพ่งพร้อมนะครับเพราะว่าวันหนึ่งลูกสาวเพิ่นก็ได้พี่นุ่นพี่นุ่นได้เท่าใดก่อนพี่นุ่น
นุ่นก็ได้ เก็บสามหมื่นนี่ละ
โอ้
จ้า
อ่านะครับมาขอต่อเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็ พอดีไปแข่งเรือยะเรือหาปลา
มาก็เลยมาบอกมาเกา
ขอเพิ่นไว้ ว่ากันได้ที่หนึ่งสิมาปงพระเขาพระนามให้เพิ่นกิน
ขอโศกต่อเลย
ขอโศกต่อนำ งวดสิมานี่ล่ะ
นะครับท่านผู้ชมพิมพ์คำว่ารอไปเด้อ
งวดประจำวันที่หนึ่งเนาะที่หนึ่งธันวาเนาะแม่นบ่
หนึ่งธันวาเปิดศักราชใหม่
จ้า อันนี้เพิ่นก็ขอไว้วังหนึ่งบ่เพิ่นได้ คือกันเนี่ยเพิ่นก็เลยปูกระเบื้องให้
โอ้นี่เพิ่น ผู้เพิ่นได้
ปูเพิ่นได้
หลายๆเพิ่นมาปูกระเบื้องให้เพิ่นบนไว้
แม่นเพิ่นปูกระเบื้องเพิ่นบนไว้วางงวดวางหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้ สาธุให้เพิ่นได้อีกเด้อปู่เฮาสิได้ทาสีทาหยัง มาเริ่มพิธีกันครับสาธุสาธุสาธุ เราทำพิธีขออยู่เด้อ
น้องบนไว้ลูกหลาน บนไว้ว่าสิมาปงพระเขาพระนามลูกหลานเด็ดที่หนึ่งแล้ว เราสิมาขอน้ำเด้อนี่มาเสียนพระเขาพระนามให้เรียบร้อยสิมาขอโศกขอลาบน้ำเด้อ
ของงวดวันที่หนึ่งนะปู่
ของวดวันที่หนึ่งธันวาเด้อหลวงปู่
สิได้ได้มาทาสีเฮียนให้งามๆเลย
เรียนเฮียนใหม่ให้งามๆ
เพิ่นปูกระเบื้องให้แล้วเพิ่นถือรางวัลยี่สิบกว่าใบเพิ่นก็ปูกระเบื้องให้แล้ว
อ่า
บัดนี้ลูกหลานสิทาสีให้เด้อปู่เด้อ
ขอไว้ก็เลยสิมาปงพระเขาให้เพิ่นบัดนี้ก็ขอโศกต่อ จ้า จุดธูปไป
นะครับท่านผู้ชมเด้อตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลหลวงปู่อุดมนะครับตอนนี้ปู่อุดมเพิ่นกำลัง ทำการปูกระเบื้องก็เลยได้ย้าย องค์ปู่ออกมาข้างนอกนะครับทั้งหมดนี้มีโชคมีหมันนะครับเอมินว่าจะทาสีให้นะครับทาสีให้ปู่งามๆเลยนะครับผม นะครับผู้เพิ่นที่มีโชควังหนึ่งนะครับเพิ่นก็ได้มาบนมากล่าวไว้เพิ่นก็ได้ปูกระเบื้องให้วันนี้แอดมินครับ
สี่ก็แล้ว
หมู่พี่เพิ่นบอกว่าอยากถ้าเกิดมีโชคอยากสิทาสีให้พร้อมนะครับพี่น้องเอาสามตัวตรงสามตัวแตกเด้อ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับพิมพ์เข้ามารอไปเลยเด้อนะครับในหนึ่งธันวาคมนะครับ
ไปเทียนนั่นนี่ล่ะเทียนจุดไปเทียนขอโศกขอลาบน้ำเพิ่นนี่ล่ะ เสียงไทยน้ำเพิ่น โศกให้มันพอได้ใส่หนึ่งเสียสินน้ำยา ดับดับนี่เพิ่น พระเฮียได้ที่หนึ่งสมดังปรารถนาแล้ว เราสิขอน้ำอีกสามโตน้ำแน่เด้อหลวงปู่
เปิดบ่
มาเป่งๆเลยรางวัลที่หนึ่ง
เปิดบ่เปิดเลยเปิดเงินให้เพิ่นแต่ว่าเราให้
ให้เขาได้ซาได้ลือเนี่ย
จะได้เราต้องอยู่นอก ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเราอยู่นอก
เพิ่นบ่ได้อยู่นอกเลยล่ะนาง
บ่เราเป็นนอกบ่ได้ตั้งได้
บ่เป็น
นะครับมาลุ้นกันเด้อนะครับว่าจะได้เป็นตัวใดท่านผู้ชม
อุ้ยอุ้ย เพิ่นได้เฮียนใหม่แล้วเขาก็สิดีใจตัว อุกระเบื้องอย่างดีเลย
เจเพ่งงวดนี้ฝันเลยติเจเพ่ง
มาแรกนี่ละ
มื้อแลงสิเข้าไปฝัน
อ่า
อ่านะครับท่านผู้ชม
ขอเพิ่นแล้วนี่ละ สิเข้ากันบ่
มีในใจบ่มีในใจจักโตบ่เพื่อเพื่อเพื่อมาตรงกับเลขธูปเสี่ยงทายที่ปู่เพิ่นสิให้นี่เจมักตัวใดก่อนสิจัดจุดนี้
มีอยู่มีอยู่
โดยส่วนตัวของเจเลยงวดนี้
สองห้า
สองห้า
จ้า
อ่านะครับกำลังจุดธูปอยู่เด้อพี่น้องนะครับเจเพ่งเพิ่นมักสองห้านะครับปู่สิให้มาตรงกันบ่มีห้ามีสองบ่นะครับพี่น้องมามึงมาลุ้นนำกันนะครับ อ่ากำลังจุดธูปขอโชคขอพรขอปู่อยู่ที่หนึ่งนะครับ ปีใหม่ เอาติดแล้ววะ
ถูกไอ้อีกแน่บ่ได้บ่เอาเอาใหม่เอาเพลงนะ
อ่าติดแล้วติดแล้วเพิ่นให้แล้วเอาพี่น้อง
เอาอันนี้เอาเอามาหน่อย
เอา
เอาละ
นี่ สาธุเด้อเจเพ่งสิบอกสิกล่าวเจ้าที่เจ้าทานแม่นางธรณี
ตัก อบเสียบกล้วยใส่เขา
เสือใส่กล้วยก็ได้เจ
โชคมาเด้อหลวงปู่เด้อขอสามตัวนะเด้อมาเถอะนะพ่อได้โชคได้มาได้ใส่หนึ่งใส่สินน้ำเพิ่นนะเด้อสาธุ หลานขอสามตัวนะเด้อหลวงปู่
เจเพ่งว่ามักสองหาว่าซั่นพี่น้อง ธูปนี่กำลังจุดเด้อมันตรงกันบ่
ทำไมประเภทก็ติดติดติดตรงนี้ ละรางวัลมันน้อยก็ได้ซ้ำนี่ละหลวงปู่
เอานั่นมากระจกมาหุ่นเนี่ยโอ้อันนั้นมันแน่นตัวนั้น
มันได้งวดสิมานี่ จัดเต็มให้เลย เอา แม่ใส่แม่นั่นเอาไปหรอกถ้วยเก่าเลย
เอา มาแล้ววะ เจเพ่งว่ามักสองหาพี่น้อง สิได้เป็นตัวใดละอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านอย่าเฝ้าเลื่อนผ่าน เอาตัวไหนล่ะน่ะ
นี่ก่อนที่กัน
คือเป็นคือจังตัวใดล่ะเจ อย่าว่าเจ็ดแปดเก้าเด้อ
รุ่นรุ่น รุ่นรุ่น
เอา อืมเก้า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 พี่น้อง อย่าว่าเจ็ดแปดเก้าเด้อ
สิมาได้เก้าสองหาบ่
สองห้าเอา
คิดว่าสิมาบ่
มีสองมีห้า
คนได้เฮ็ดหยังไงดีๆคือนามสกุลนั่นล่ะเอ้า
นามสกุลยังล่ะ
สาวสวยปทุมดี
โอ้ซื้อเฮียเพิ่นสาวสวยปฐมดี
เรือทีมเรือทีมเรือทีมเรือ
ทีมเรือ
ขันเฮียกับเฮียนายนนท์ก็นั่งเพ่งเนี่ยล่ะเอาไปแข่ง
อื ม
มีหยังก็ให้มีแต่คำ
ไปแค่มันได้กับมันได้
ให้แต่ที่หนึ่ง
ชัยชนะคือเก่าที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งคือเก่านั่นล่ะ
เอาเก่าอีหลีพี่น้องเก่า โอ้เก้าพี่น้องเก้าเก้าเก้าอย่าฝ่าเลื่อนผ่านเด้อนะครับมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเด้อนะครับเจ๊เพ่งนะครับชอบสองห้านะครับ บัดมึงถูกเสียงไทยนะครับตอนนี้มีเก้าเด่นชัดแห้งเลยพี่น้องเก้าชัดที่สุดนะครับผมนี่
หลวงปู่เอ้ยลูกหลานมาขอไว้มื้อนั้นละเฮียนายนนท์นางเพ่งประสบความสำเร็จแล้ว
มาลุ้นมาเบิ่งกันเด้อครับผม
แต่รางวัลที่หนึ่งแล้วสิมาเสียนมาเรียกตามเว้าไว้ขอไว้เด้อมาขอโศกขอลาภนำแน่เด้อหลวงปู่เด้อ อยู่ดีแม่
มานั่งลุ้นกันพี่น้อง
เพิ่นนั่น ลูกก็ได้มาให้เลยได้ปู
แม่น
รางวัลที่หนึ่งสำเร็จนี่
อืม
รางวัลที่หนึ่งแล้วก็สิขออีกรางวัลที่หนึ่งนะเด้อหลวงปู่
โอ้อย่าว่าแปดเด้อพี่น้อง
เก้าแปดหางแต่ไรเนาะ
อย่าว่าเจ็ดแปดเก้าเด้อ <laughs> ก็เจ็ดแปดเก้านี่โอ้ยจะสิว่าจังไดแต่กันลักเคยจุดแล้วเพิ่นมักไล่ดักตลอดเลยเด้ ครับ นี่ เก้าเลยนี่ ตัวที่สองนี่ก็น่าจะขับว่าหกกับแปด โอกาสเป็นไปได้บ่แปดกับศูนย์
มักแปดหาง
มักไปหามาเจ้ เอา มาลุ้นกันเด้อพี่น้องอย่าฝ่าเลื่อนผ่านเด้อนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับเดี๋ยวมีคนอยากถอยกงก่อนโอ้เก้าศูนย์เก้าศูนย์
อืม
น่าจะเป็นศูนย์แล้วน่าเป็นศูนย์แล้ว
อืม แล้วน้ำเปล่าเฮาเดี๋ยว
อืมศูนย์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  พี่น้องเป็นน่าจะเป็นศูนย์แล้วครับผมน่าจะเป็นศูนย์แล้วนำมาลุ้นตัวที่สามเด้ออย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้ออย่ารีอย่ารีนะครับผมลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ
ไปลงน้ำเปล่า เอาขวดน้อยแม่หนารถให้แม่นะ ข้าวเดียวเอาแม่หนารถถอยนะ
ลุ้นไปนับกันเด้อพี่น้อง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
พอแล้วว่ามีน้ำอยู่จังใด
โอ้งวดก่อนนี่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่เต็มตั้งแต่มือแรกครับพี่น้องเต็มตั้งแต่มือแรกพี่น้องท่านใดลงทุนเก้าศูนย์ศูนย์เก้าพิมพ์มาในเด้องวดก่อน
น้ำ
เพิ่นอาจจะมางวดนี้ก็ได้พี่น้องนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตดึงกล่องจักน้อยนึงครับเดี๋ยวเพิ่นสิทางเพจเพิ่นสิหาว่าเฮาแชร์เป็นภาพนิ่งแล้วเพิ่นสิอันนี้เฮานะครับผม รอแป๊บรอแป๊บเด้อพี่น้องรอแป๊บก่อนนะครับผมอ้าวตัวที่สามโพแล้วครับพี่น้องตัวที่สามมาแล้ว อ๋อคือเป็นจังสี่เจ คือกลมๆอยู่ละบาดนี่
ที่กลุ่ม
อืม
เก้าศูนย์ศูนย์บ่
ย่านเก้าศูนย์ศูนย์บ่เก้าศูนย์ศูนย์ก็โอ้
โอ้เลขศูนย์ตัวนั้น
บ่ศูนย์ก็เก้าแล้วครับตอนนี้บ่เก้าก็ เอ้าคือเล่นง่ายแท้เลขเก้าร้อย
ซื้อง่ายซื้อง่ายเลย
หาง่ายอยู่
หา
อย่าว่าเก้าร้อยเด้องวดนี้
หาง่าย หาง่ายอยู่
บ่แน่แหละครับม้วนกลมเข้ามาแล้วเนี่ย
โอ้ปูมันสิให้ตัวนี้ล่ะ
บ่ซักก็แปดเก้าแปดหักกลมแล้วนั่น
อืม
แม่นบ่กลมบ่
เก่ง
นั่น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 พี่น้อง โตเพิ่นหย่อเข้ามาแล้วน่ะหย่อเข้ามาแล้วน่าจะเป็นแปด
เก้าศูนย์เก้าเขาเลยเนาะ
เก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์แปดเก้าเก้าเอา
โอ้
ลุ้นกันลุ้นกันโอ้ยเก้าเก้า เก้าศูนย์
โอ้เป็นเลขเก้า
โอ้ย
โอ
ง่ายงามแท้
ยเพิ่นจะได้
้
ให้เลขยางงามเก้าหน้าเก้าหลังเลย
โอ
เพิ่นเห็นลูกหลานโง่บ่เพิ่นเลยให้เลยเนาะเอาแบบ
้ สิแม่นตัว
เอาแบบบ่ต้องไปแปะไปย้ายไปซ้ายไปขวา
โอ้ยง่าย
บ่ต้องไป
เพิ่นให้ซ้ำนั้นเลยเพิ่นบอก
แห้ง โศกมานแล้วบ้านี่
เลขลาง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
โอ
งามอ้ยู่เลย
โอ้ย
สาธุสาธ
เก้าศูนย์เก้าอีกเลย
งาม
ุส
สา
สาธุสาธุ
าธุสาธุเด้อ โอ้ยเพิ่นให้ครับผมนะครับ
ง ามอยู่เลขตัวนี้
โอ้เพิ่นให้ลูกให้หลานบ่ต้องไปแปลบ่ต้องไปหยังเลย
โอ้บ่ต้องไปเฮ็ดยากเลย
เก้าศูนย์เก้าพี่น้อง
มีแต่คนปึกปึกโพดเพิ่นเลยลิตน
อืมกลับเอาเลย
นี่ตนให้เลย
บ่ให้หลายตัวซ้ำตัวเดียว
ให้เลยบ่ให้หลายโตซ้ำ
อืม
บ่ต้องไปหลายตัวมันยาก
พี่น้องนะครับ
หาซื้อเลยลอตเตอรี่เฮา
เก้า ศูนย์เก้า คันสิซื้อก็สิซื้อเก้าเก้าตัว แม่นบ่
แม่น
ตัวนั้นตัวเดียวแค่นั้นเอง
แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกหกตัวก็สิเป็น
ศูนย์ศูนย์ แม่น
แม่นบ่
แม่นหกหก
หกศูนย์
เก้าหลานเพิ่นรู้ว่าลูกหลานสิไปค้าไปขายพวก
ก็สิ ก็สิเก้าเก้าเอาเก้าหกหกบ่บัดนี้
อืมหกหกแล้วก็ หก
เขียนให้ชัดเขียนชัดๆแน่
หกศูนย์ตัวบัดนี้ อืมหกศูนย์แม่นบ่สำนีตัวเพราะว่าหกเก้าตัวเดียวกัน
แม่น แม่นเขียนชัดๆแน่หก
อันนี้หกหกเนาะ
แม่น
นี่นี่ตัวสิเป็นไปได้
นี่ละเพิ่นให้นี่ละ
เอา มีสำนีเด้อพี่น้องแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อครับผม แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับอ้าวพี่น้องครับยืนยันเด้
โศกมาแล วเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อหลวงปู่เด้อให้ง่ายโพด
อส่งมาเด้อ เอาแคปนั่นหนีเลยพี่น้อง
ลูกหลานปึกจังซี่ละ
โอ
ให้มาง่ายๆแบบนี้ละบ่ได้ตียาก
้ หกศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าเก้าศูนย์มีเท่านี้พี่น้อง บ่มีหลายครับเอาแคปในนี้เลยเด้อครับพี่น้องถ้าได้เห็นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนำแน่เด้อนะครับปู่ดวงอุดมเฮา
ฮะ
งวดนี้ให้แล้วพี่น้องให้แล้วนะครับแคปหน้าจอแคปได้เลยครับ
เขา
นี่นะครับ
เอาซ้ำนี่ละ
นะครับสำหรับพิซีถ้าได้เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากไลค์ฝากแค่เดี๋ยวไปตามความฝันของเจเพ่งอีกนะครับในคลิปหน้าเด้อนะครับพี่น้องเจเพ่งเป็นคนฝันดีมองนี่นะครับผมนะครับตามที่เห็นนี่ผู้เพิ่นถีเพิ่นมา
เพิ่นได้วังนึงนี่ละ
อันนี้นะครับเพิ่นได้วังนึงนี่ได้เจ้าใบก็เจ
เพิ่นได้ยี่สิบสามใบ
แล้วก็ใต้ดินน้ำ
ก็ ใต้ดินเพิ่นนำเพิ่นได้ประมาณห้าหมื่นกว่านี่ละเพิ่นก็บ่มีเงินหลายเนาะเพิ่นซื้อแบบ
ก็เลย โอ้ บัด ครับ บัดที่นี่ลูกสาวเจนี่ก็ได้สามกัว
ได้สามจ้า
โอ้บัดที่นี่พี่น้องถ้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์ออกนะครับสีท่าสีให้ งามๆเลยเนาะเจ
จ้า
ท่าสีให้ปูให้ย่าอยากได้สีใดก็มาเข้าฝันเด้อ อ่านะครับสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง